มื้อนี้มาสตรีมไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งจ้า ชมความงามของกะหล่ำในกระถางจ้าพี่น้อง ปลูกไปแล้วรวมทั้งเบิด ตั้งแต่นับจากมื้อที่กล้าต้น เพาะเมล็ดจ้ะ รวมทั้งเบิด 65 วันแล้วนะคะ เบิ่งความงามของน้องๆ จ้ะ กำลังเริ่มห่อแล้วจ้ะพี่น้อง สูตรนี้หมอลำใช้สูตรปลูกในกระถางจ้า โดยการหมักดิน ผสมดินปลูก เป็นดินที่เฮาผสมขึ้นมาเองจ้า แล้วก็มาใช้สูตรหมัก นั่นก็คือใช้สูตรเอาเปลือกไข่ กล้วยสุก แล้วก็มีสูตรของผลไม้สุก มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะมีเปลือกไข่ มีกล้วยสุก มีมะละกอสุก มีกะปิ มีขี้เถ้า ขี้ถ่านไฟเฮาจ้ะพี่น้อง ก็มาผสมกันแล้วมาปั้นเป็นก้อนจ้า แล้วมาฮองก้นหลุม หรือว่ามาฮองก้นกะละมังจ้ะพี่น้อง ผลงาน 65 มื้อผ่านไปจ้ะพี่น้อง งามบ่หมู่เจ้าว่า ปลูกทีแรกเฮาก็จะปลูกอยู่สี่เบี้ยห้าเบี้ย เหน็บใส่ห้าเบี้ยจ้ะ ห้าเบี้ยหกเบี้ยพู้นละ แล้วก็สิมาเลือกออก ตัวใดที่เพิ่นบ่อุดมสมบูรณ์ เฮาก็เลือกออก เหลือไว้แต่เฉพาะตรงกลาง เหลือไว้ต้นเดียวจ้ะ เหลือนั่นบัดนี้เฮาก็มาฝังปุ๋ยก้อนมหัศจรรย์ ถ้าพี่น้องผู้เคยเห็นหมอลำลงในคลิปเบิ่งแล้วก็ไปติดตามเบิ่งเด้อจ้ะ ก้อนปุ๋ยที่เฮาผลิตเอง เพิ่นสิมีความ เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ มันสิปรับสภาพดินเนาะ จะปรับสภาพดิน แล้วก็ให้ผักกะหล่ำเฮานี่หัวใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งกะหล่ำเฮาแต่ได้ 65 มื้อเด้จ้ะ เริ่มห่อแล้วจ้ะพี่น้อง บางหัวกะใกล้สิพอตัดกินแล้วจ้ะ นี่เบิ่งตินี่ สิเป็นกะหล่ำอินทรีย์เด้อจ้ะพี่น้อง ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆ ไม่ได้มีปุ๋ยเคมีจ้ะ อินทรีย์ล้วนๆ เลย เดี๋ยวหมอลำสิให้เบิ่งว่าเฮาปลูกในกระถางอีหลีจ้ะ นี่เด้อ ปลูกในกระถางจ้ะ สังเกตเบิ่งโลดว่า มันเป็นกะหล่ำอินทรีย์เด้พี่น้อง มีแนวมาเจาะใบแหน่กะซ่างเพิ่นเถาะ กินนำกันจ้ะ เนี่ย ปลูกในกระถางจ้ะ นี่เห็นบ่นี่ กรอบกรอบ เนี่ย ดินปลูกเฮาก็จะเป็นดินผสมดินกับนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็สิมีอัตราส่วนหน้าดินส่วนหนึ่ง แล้วก็เศษเฟือง เศษขี้แกบนี่ก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็สิมีมูลสัตว์ชนิดอื่น ก็สิมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันจั่งซี้นะจ้ะ แล้วเฮาก็มาหมักถิ่มไว้ใส่กะละมังไว้ก่อน ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง แล้วเราค่อยจั่งสิมาเอาเบี้ยกะหล่ำลงปลูกจ้ะ เบี้ยกะหล่ำเราก็สิปลูกกะละมังละห้าต้นหกต้น บัดนี้เราก็จั่งค่อยเอาต้นที่เพิ่นสมบูรณ์ที่สุด จงไว้ตรงกลาง เราก็จั่งค่อยเอามวลหมู่นั้นออกไปปลูกไว้หม่องใหม่จ้ะ ตัวนี้กะหล่ำ65 มื้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหมอลำสิให้เบิ่งว่ารุ่น 50 มื้อก็มี เดี๋ยวสิให้เบิ่งรุ่น 50 มื้อจ้ะ ม้วนนี้ 65 มื้อจ้ะ เอาหมอลำเจ้าคือจำได้ เพิ่นสิว่า จำได้เพราะฉันทำบัญชี ฉันเขียนไว้ค่ะ เขียนไว้ตลอดว่าฉันปลูกมื้อใด ขยายออกมื้อใด เดี๋ยวให้เบิ่งตัวที่ได้ 50 มื้อเด้อจ้ะ ตัวนี้ 65 มื้อพร้อมกันเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่รุ่นนี้ 65 มื้อพร้อมกันจ้ะ นี่รุ่นนี้ 65 มื้อเบิดนี่จ้ะ รุ่น 50 วัน บัดนี้เดี๋ยวพาข้ามไปเบิ่งค่ะ รุ่น 50 มื้อ ตัวนี้หัวกะได้ 10 มื้อจ้ะพี่น้อง รุ่นนี้ 10 มื้อจ้ะ เอาเพาะไว้จั่งซี้ก่อน ให้เพิ่นติดแล้วเราจั่งค่อยเอาไปใส่กะละมัง จั่งไปแยกปลูกค่ะ รุ่นนี้ 50 มื้อจ้ะพี่น้อง รุ่นนี้กำลังขึ้นช่อ บ่ทันห่อจ้ะ รุ่นนี้กำลังขึ้นช่อ ปลูกกะหล่ำนี่แนะนำให้พี่น้องปลูกสิห่างๆ เด้อจ้ะ ถ้าเราปลูกถี่มันจะเจอปัญหาคือเวลาเขาตากใบออกมาแล้วนั่น คือเหมือนลักษณะแบบมันจีกันโพดอะนะ ภาษาบ้านหมอลำเขาเอิ้นว่ามันแหย่กันโพด มันจีกันโพดนะจ๊ะ นี่ม้วนนี่ 50 มื้อค่ะ ตัวใดที่เพิ่นหากินเก่ง เพิ่นก็สิเริ่มตั้งช่อแล้วค่ะนี่ กำลังเริ่มก่อเริ่มหยังแล้วนะจ๊ะ ตัวใดที่เพิ่นหากินบ่เก่ง เพิ่นก็ยังสิเป็นจั่งซี้อยู่ นี่คือกะหล่ำ 50 มื้อเด้อจ้ะ นี่จ้ะ กะหล่ำสวยๆ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวจ้ะพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาว เข้าสู่ช่วงหน้าหนาว ช่วงปลายฝนต้นหนาวเราสิเพาะเบี้ยค่ะ เพาะเบี้ยแล้วก็เอามาลงปลูกจ้ะ หม่องนี้หมอลำสิปลูกเป็นผักกาดขาวก่อนจ้ะ ปลูกเป็นผักกาดขาวแล้วเราก็มาสลับอันกับกะหล่ำใส่นำ ผักกาดขาวเราก็ดกกินไปก่อน กะหล่ำนี่ก็ปลูกแกมกัน คือหมายความว่าเราปลูกผักกาดขาวแซมไปเลยนะจ๊ะ ปลูกผักกาดขาวกับกะหล่ำนี่ปลูกพร้อมกัน ผักกาดขาวนี่อายุเขาสิสั้นกว่ากะหล่ำ ผักกาดขาวนี่ 35 มื้อนี่กินได้แล้วนะคะ 35 มื้อกินได้แล้ว แต่ว่ากะหล่ำนี่เนี่ย มันต้อง 70 ถึง 90 วัน จั่งสิเริ่มก่อเริ่มให้เราได้กินนะจ๊ะ อันนี้เป็นกะหล่ำ 50 มื้อจ้ะ ทีแรกก็บ่คิดว่าสิปลูกอันแกมกันกับอันนั้นดอก แกมกันกับผักกาดขาวดอก ก็เลยมาออกไอเดียว่าผักกาดขาวอายุเพิ่นบ่ยืนเนาะ เพิ่นได้แป๊บเดียวเด้เพิ่นก็เบิดแล้ว ก็เลยเอากะหล่ำมาเหน็บใส่เลยจ้ะ เอามาเหน็บปลูกใส่กันเลย บัดพอเราเก็บกะหล่ำออก เก็บอันผักกาดขาวออกไปแล้ว กะหล่ำก็ขึ้นค่ะพี่น้อง กะหล่ำก็ขึ้นมาแบบงามเลยจ้ะ เขาก็สิตากใบตากหยัง ที่เห็นเป็นช่องโบ๋ๆ นี่ ก็สิเป็นช่องที่เฮาปลูกผักกาดขาวจ้ะ แต่เฮาปลูกกะหล่ำแกมไป โรคและแมลงเพิ่นยามกลางคืนมาหมอลำสิไต้ไฟเก็บออกค่ะ โรคแต่แมลงเพิ่นก็สิมีพวกหนอน หนอนม้วนใบ หนอนแมงผีเสื้อตัวเล็กๆ น่ะนะ แมงกะบี้น้อยน่ะนะจ้ะ เพิ่นก็สิมาไข่ใส่ ก็สิมาไข่ใส่ใต้บริเวณใต้ใบแบบนี้นะคะ สิมาไข่ใส่ทางใต้แบบนี้ เฮาก็เอาแหนบมาคีบออก ถ้ามันยังเป็นไข่อยู่ เฮาก็เอามือบี้ๆๆ ก็เอาน้ำล้างออก เพิ่นก็ออกอยู่จ้ะ แต่คันถ้าเพิ่นมาไข่หรือเพิ่นเป็นตัวหนอนแล้ว ให้เฮาหมั่นสังเกตว่ามันสิมีอยู่ในจอมแนวนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เอามือจกๆ เข้าไปเบิ่งค่ะ เอามือคลี่ๆ ไปดูว่ามันมีหนอนอยู่ข้างในไหม คันมีหนอนกลางคืนมาเพิ่นก็สิไต่ขึ้นมานำขอบใบแบบนี้ เฮาก็เอาแหนบมาหนีบออกค่ะ แหนบอันดกขี้ตะแลเฮานั่นล่ะ แหนบถอนผมหงอกเฮานั่นล่ะจ้ะ นี่กะหล่ำ กะหล่ำ50 มื้อจ้ะนี่พี่น้อง เริ่มก่อแล้วจ้ะ ตัว65 มื้อนั่นก่อแล้วนะคะ ก่อแล้วพร้อมที่สิตัดกินได้เลยล่ะ มันสิมีกะหล่ำอยู่หลายรุ่นจ้ะ อยู่สวนหมอลำ ม่วนนี่ม่วน 10 มื้อค่ะ ม่วนนี่ ก็สิมีอยู่หลายรุ่น เพราะว่าเฮาสิปลูกทยอยรุ่นไปเลยจ้ะ เพราะว่าเฮามีการ คือเฮาสิบริหารจัดการให้มันได้กินตลอดปี จนถึงฮอดช่วงเดือนมีนาเมษาจั่งซี้ กะหล่ำก็ยังคงสิได้กินตลอดคือเก่าจั่งซี้นะจ้ะ พี่น้องสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยเด้อจ้า แสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ เพราะว่าสวนหมอลำนี่ปลูกพืชผักหลายชนิดแฮงจ้ะพี่น้อง ก็จะมีจำพวกมะเขือเทศ มะเขือเทศลูกเล็ก เขาเอิ้นว่าหมากเด่นจั่งซี้นะจ้ะ ก็สิปลูกไว้แกมกันไปนี่ล่ะ เป็นหยังคือต้องปลูกแบบผสมผสาน เพราะว่าเฮาสิปลูกให้มีกินเบิดทุกอย่าง แล้วก็เวลาที่แมลงมันมารบกวนจั่งซี้นะจ้ะ มันก็สิเลือกกินได้เลยว่ามันสิเอาอันใดน่ะนะ คันเหลือเพิ่นแล้วเฮาจั่งกิน นี่จ้ะ แมลงก็สิมารบกวนแหน่จ้ะ นี่กะหล่ำ65 วันเด้อจ้ะพี่น้องนี่ 65 มื้อค่ะนี่ ก่อแล้วค่ะ แบบสวยเลยจ้ะ สวยงามตามท้องเรื่อง แบบสวยเลย สังเกตบ่คะว่าหมอลำสิปลูกผัก พืชผักแกมกันไปเลยค่ะ ทางใต้ก็จะเป็นผักชีหอม ในกะละมังก็จะเป็นกะหล่ำ แต่ก่อนในกะละมังนี่หมอลำสิใส่ผักกาดไปพร้อมเด้อจ้ะนี่ ข้างล่างนี่ หมอลำสิใส่ผักกาดไปนำ ใส่แกมกันไปนำจ้ะ บัดเวลาอันผักกาดเบิด กะหล่ำเขาก็สิขึ้นจั่งซี้นะจ้ะ เบิ่งฝุ่นจ้ะพี่น้อง เบิ่งฝุ่น ฝุ่นขี้งัวเด้นี่ ตัวนี้หมอลำมีเทคนิคดีๆ ฝากพี่ต้อนน้อง ก็คือการ เฮ็ดเป็นก้อนปุ๋ยมหัศจรรย์ค่ะ ก้อนปุ๋ยมหัศจรรย์เฮ็ดจากหยังบัดนี้ เปลือกไข่น่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวหมอลำสิไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อว่าวิธีผสมเปลือกไข่นั่น ผสมแล้วมาฮองก้นหลุม มาฮองอันก้นกะละมังที่ว่าเฮาปลูกกะหล่ำนี่ เฮ็ดให้เพิ่นอวบ ให้เพิ่นอัวดี บ่ให้มีโรคและแมลงมากวนน่ะค่ะ ใบเพิ่นแข็งๆ ใบแข็งใบหนาเด้จ้ะ ขนาดบ่ได้มีปุ๋ยเคมีเด้นี่พี่น้อง เขาเฮ็ดกันแบบใดนะคะ อัตราส่วนก็จะมีอันอุปกรณ์เนาะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมี หนึ่ง เปลือกไข่ สอง ขี้เถ้า ขี้เถ้าไฟ แล้วก็มีอันถ่านน้อยๆ เฮานำนะจ๊ะ แล้วก็จะมีกะปิ ก็ยี่ห้อใดก็ได้ แล้วก็จะมีอันกล้วยสุก กล้วยที่มันเน่าๆ เละๆ นะจ๊ะ กล้วยสุก หมากหุ่งสุก แล้วเฮาก็มาขยำใส่กัน ก็มาขยำ ขยำใส่กัน ขยำใส่กับกากน้ำตาล เฮาก็เอาเก็บไว้ในที่ร่ม ปั้นเป็นก้อนน้อยๆ เอาป้อแอะแปะ เฮาก็เอาเก็บไว้ในที่ร่มจ้ะ ให้เพิ่นหมาดๆ แหน่ หรือสิเอา พอผสมแล้ว เฮาก็มารองก้นหลุมเลยก็ได้ เอามารองก้นจั่งซี้ แต่นี่หมอลำสิรองอยู่ห้าจุดค่ะ ก็คือจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางของลำต้นจั่งซี้เนาะนี่ จุดกึ่งกลางนี่คือเฮาสิฝังอยู่ทางใต้ก่อน เฮาจั่งเอาต้นกะหล่ำมาเสียบนะจ๊ะ นี่เป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ย จุดกึ่งกลาง แล้วก็หนึ่งนี่ สองหั้น สามหั้น สี่หั้น สิอยู่นี่นั่นห้าก้อนจ้ะพี่น้อง สิอยู่ในกะละมังเฮานี่ห้าก้อน ก็คือปุ๋ยที่เฮาเฮ็ดเป็นก้อนปุ๋ยนั่น มันสิซ่อยในเรื่องการไล่แมลงนำจ้ะ ปรับสภาพดิน ผู้ที่ดินบอกว่าปลูกหยังก็บ่งาม มาขุดใส่กระถางก็ยังบ่งามนะจ๊ะ มันก็สิซ่อยปรับสภาพดินนำ แล้วก็สิเฮ็ดให้อันโรคและแมลงก็สิบ่ค่อยกวนใบกะหล่ำเฮาจั่งซี้นะจ๊ะ ก็สิบ่ค่อยกวนค่อยวนนี่ แต่คันมันกวนมันวน เฮาก็ใช้หลักสูตรในการเก็บออกยามกลางคืนเอา ไต้ไฟเก็บออกเอา ต่างได้เบิ่งผักนางอ่างหญ้าเฮานำ มันจั่งบ่ได้ใช้สารเคมีนั่นนะจ๊ะ นี่ฝั่งนี่ 65 วัน อยู่ข้างในนั่น 50 มื้อจ้ะ ฝั่งนี้ก็ 65 มื้อคือกันจ้ะพี่น้องนี่ ฝั่งนี้ 65 มื้อค่ะ แบบสวยค่ะ เหมาะสำหรับปลูกไว้เป็นไม้ประดับก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง เป็นไม้กระถางไม้ประดับหน้าบ้านก็ได้ แล้วก็กินได้พร้อมเด้จ้ะ พอเฮาตัดไปกินแล้ว เพิ่นก็สิแตกแขนงขึ้นมาใหม่จ้ะ แตกแขนงขึ้นมาใหม่ เขาเอิ้นว่าลูกกะหล่ำ หรือเอิ้นว่าแหนงกะหล่ำ ก็สิเอิ้นได้หลายอย่างนะจ๊ะ เวลาเฮาตัดไปกินแล้ว งามพี่น้อง มันเหมือนกับดอกกุหลาบเลย อันที่แรกนั่นหมอลำทดลองนะคะ ในการใส่ นี่จากนี้มานี่ คือใส่ กะละมังละห้าก้อนจ้ะ แล้วก็ตัวนี้มา ตัวนี้บ่ใส่ค่ะ ตัวนี้บ่ใส่ เฮ็ดทดลองว่า ในกรณีเฮาบ่ใส่กับเฮาใส่อันใดดีกว่ากันนี่ค่ะ ตัวนี้บ่ได้ใส่ค่ะ ปลูกธรรมดา บ่ได้ใส่ก้อนปุ๋ยที่ว่านั่นเลยค่ะ แล้วบัดนี้ฝั่งทางนี้บัดนี้ ฝั่งจากนี้ไปสามกระถางนี่ ตัวนี้ใส่สี่ก้อนค่ะ สี่ก้อนโดยที่บ่ได้ฮองตรงกลาง จากนี้ไปนี่ใส่สี่ก้อนค่ะ สามกระถางนี่ใส่สี่ก้อน บ่ได้ฮองกลาง ผลสรุปแล้วก็คือว่าแพ้ฝั่งนี้จ้ะ ทั้งๆ ที่ปุ๋ยนั่น ปุ๋ยฮองนะ เฮาฮองแบบเดียวกัน ปุ๋ยผสมนะ บ่เป็นปุ๋ยเคมีเด้อจ้ะ ปุ๋ยที่เฮาผสมก็คือดินปลูกนั่นนะ เฮาฮองแบบเดียวกัน กองเดียวกัน แล้วมาใส่กะละมังแบบเดียวกัน เพียงแต่ว่าเฮาใส่ก้อนปุ๋ยที่เฮาผลิตขึ้นเองที่ว่าจากผลไม้สุกนั่น ตัวนี้ใส่ห้าก้อน ฝั่งนี้ใส่สี่ก้อนจ้ะ ฝั่งนี้ใส่สี่ก้อน แต่ตัวนี้บ่ใส่ค่ะนี่ ตัวนี้บ่ใส่ ผลปรากฏว่าเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนกับใบมันแห้งๆ เนี่ย แบบนี้นะคะ คือจั่งมันบ่เพียงพอนี่ล่ะ เป็นแบบมันบ่เพียงพอจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยว่าเป็นที่น่าสังเกตว่า การที่ว่าเฮาใส่บำรุงเนาะ ถึงแม้ว่าเฮาสิผสมดินปลูกแบบเดียวกัน การใส่บำรุงถ้าเฮาใส่บ่คือกัน ก็สิบ่เห็นผลจั่งซี้นะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกค่ะ โซนทางหนึ่งบัดนี้ โซนทางนี้ก็เป็นกะหล่ำเหมือนกันค่ะ ที่เด็ดก็สิอยู่นี่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ปุ๋ยน้ำค่ะพี่น้อง นี่ปุ๋ยน้ำค่ะ จากมูลสัตว์ อยู่นี่ก็สิเป็นแทนยูเรียไปเลยค่ะ นี่ เพิ่นสิเอาขี้งัวสดมาแช่น้ำจ้ะ ถ้าเฮาเอาขี้งัวธรรมดาเฮามาใส่เป็นก้อนโคโลเคเลนี่ มันนานได้กิน เพิ่นก็สิมาแช่แบบนี้จ้ะ เอามาแช่ใส่ผ้าแยงเขียวเฮานะคะ เอาขี้งัวสดมาแช่ ตอนเฮาสินำไปใช้บัดนี้ เฮาก็สามารถตักน้ำตัวนี้ไปหดผักทุกชนิดได้เลยจ้ะ แต่ว่าบัดตอนก่อนเฮาสินำไปใช้ เฮาก็เอาจุลินทรีย์ EM มาผสมลงก่อนจักแก้วหนึ่งก่อนจ้ะ มาโคเล่โคเล่ใส่กัน แล้วเฮาจั่งเอาไปใช้ เพราะว่ามันกลิ่นมันจะบ่ได้เหม็นน่ะ ตัวนี้มันสิเป็นยูเรียสดค่ะ ยูเรียสดเฮ็ดจากหยัง เฮ็ดจากขี้งัวสดค่ะพี่น้อง ขี้งัวสดแล้วมาแช่น้ำ ได้ผลไวค่ะ ผักนี่ถ้ามันบ่เขียว เฮามาแช่ส่ำนี่ แล้วเฮาเอาไปหดนี่ ผักนี่เขียวขึ้นภายใน 3-4 มื้อนี่ ว่าแม่นยูเรียเลยแหละนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกะหล่ำ 50 มื้อคือกันจ้ะพี่น้องนี่ 50 มื้อส่ำกันจ้ะม่วนนี่ รุ่นนี้คือรุ่นคัดออกจากตัวนั้นนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นกะหล่ำ 50 มื้อ เหมือนกันเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย นี่ล่ะ สวนหมอลำก็สิใช้แบบนี้นะคะ ใช้แบบของธรรมชาติจ้ะ เพื่อบ่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี บ่ได้ใช้สารเคมีจ้ะ หมากหุ่งเฮานี่ก็สิเป็นหมากหุ่งแบบธรรมชาติ เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่า เฮาใส่หยังลงไปแหน่เนาะจ้ะ ก็สินี่ละ ก็สิมีอันยูเรียธรรมชาติเฮานี่ละนี่ การหมักนี่หมักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ หมักให้ขี้งัวเฮาให้เพิ่นละลายก่อน นี่ในส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับตัวฮองบัดนี้ ตัวฮองตัวปกโพะหน้าก็สิเป็นตัวนี้จ้ะ ขี้งัวที่เฮาหมักแล้วจ้ะ เนี่ย บริเวณนี้ กาในบักพริกจ้ะพี่น้อง กาในบักพริกบักเขือไว้ นี่ เป็นหยังบักฮุ่งสีทองมันคือสะมางาม เป็นหยังกะหล่ำมันคืองาม นี่พี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งขี้งัวค่ะ เป็นฝุ่นขี้งัวจ้ะ ขี้งัวที่เฮาหมักแล้วก็มาใส่จั่งซี้นะคะ บ่มีปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวจ้ะพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่งหน่วยบักฮุ่งจ้ะ นี่ หน่วยบักฮุ่งจ้ะ แบบนี้เลยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง กะหล่ำก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ใส่ใต้ใส่คาเฮือนเลยเด้ ฝนตกมาจั่งซี้ คันฝนตกลงมาปั๊บ โตนใส่เลยค่ะนี่ น้ำโตนใส่บึ้มๆ เลยจ้ะ ก็จะปลูกได้เฉพาะช่วงหน้าหนาว ช่วงที่บ่มีน้ำฟ้าน้ำฝน แต่ว่ามื้อนี้อากาศเป็นใจเป็นใจเด้พี่น้อง อากาศเริ่มสิเป็นเหมือนกันกับอันฝนสิตกพู้นน่ะ เบิ่งแหน่ ฟ้าครึ้มๆ ฟ้าครึ้มฟ้ากวมจ้ะ อันเทิงอันเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เพิ่นเสด็จอำเภอสิรินธรนำจ้ะพี่น้อง ก็เลยเป็นอากาศแบบนี้เนาะ เป็นสีครึ้มๆ กวมๆ ผู้เพิ่นมีบุญญาธิการมานี่ละ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เพิ่นเสด็จจ้ะ เนี่ย เบิ่งจ้ะพี่น้องนี่ เอามาเบิ่งกะหล่ำเฮาบาดนี้ ก็ทำมาหากินไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง เป็นผักสดจ้ะ เดี๋ยวไว้ไลฟ์หน้าเด้อจ้ะ หมอลำสิพาพี่น้องไปเบิ่งผักเคล ผักที่มีโปรตีนสูง ผักที่มีโปรตีนสูง เขาเอิ้นว่าเป็นราชาแห่งผัก เดี๋ยวไลฟ์หน้าเด้อจ้ะ รอบนี้เบิ่งกะหล่ำไปซะก่อนจ้ะพี่น้อง กะหล่ำม้วนนี้ 50 วัน กะหล่ำ 50 วันกับกะหล่ำ 65 วัน ม้วนนี้ก็พุ้นละ อายุเพิ่นประมาณ 90 มื้อพุ้นละจ้ะ จั่งสิได้เก็บกิน จั่งสิได้กินค่ะ อันนี้เป็นสวนหลังบ้านค่ะ หมอลำทำเกษตรจ้ะ ปลูกไว้เพื่อบริโภค ปลูกไว้เพื่อจำหน่าย นี่จ้ะ เนี่ย 65 วันผ่านไป นี่จ้ะ งาม สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เป็นบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวไว้ไลฟ์หน้าเด้อ เดี๋ยวหมอลำสิพาไปเบิ่งผักเคล ราชาแห่งผักจะอยู่มุมโน้นนะคะ จะอยู่มุมโน้นนะคะ ตอนนี้ค่ำแล้ว ขออนุญาตบาดคำลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวไลฟ์หน้าจั่งค่อยพ้อกัน ขออนุญาตไปเกือเป็ด เกือไก่ เกือปู เกือปลาก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หมอลำทำเกษตรแหน่เด้อจ้า ไลฟ์หน้าจั่งค่อยพ้อกัน สำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า